เหมือนอินเทอร์เน็ตช้าๆอ๋อมาแล้วมาแล้วสวัสดี
อ่ะมี สุ่มอ่าน
ม
ชื่อเลยเนาะ
1/14 ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันโอ้โห30 คนเลยนะฮะ
พบค่ะ
อยู่กัน 30 คนเลยเยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ
เปิดไมค์ได้
เมื่อวาน
ถ้าใครเปิดไมค์ไม่ได้
ใครไปกินข้าวนอกบ้านแล้วไม่ได้มาเรียนมั่งนะฮะ นี่คือเนื้อหาที่เราเรียนกันในเมื่อวานนะครับ
ได้
ใครที่ยังไม่ได้จดลงสมุดเนาะ
โคล่าโอเคค่ะ
สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยเนาะ หรือว่าไปดูในที่ครูเต๊ะส่งให้ในกลุ่มไลน์อะครับ เมื่อวานนะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่เรา เขียนลงสมุดรวมถึงแบบฝึกหัด 5 ข้อด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ มีแบบฝึกหัดง่ายๆให้เราลองทำนะครับ
มีสองตัว มี สองตัว
ลองเติมคำในช่องว่างดู ส่วนคำที่เราจะเติมลงในช่องว่างก็คือคำที่อยู่ในตารางนี้นะครับ I you we they he she it นะครับ you me us them him her it นะครับ
ได้ไหมคะ
นี่ก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้ แทนชื่อคนนะครับ หรือใช้แทนสิ่งต่างๆนะครับ
เอแทนสระอะนะคะ
ว่า
สระ
เราจะต้องใช้คำไหนเติมลงไปนี่ก็ต้องอยู่ในคำที่กำหนดมาให้ในโจทย์วันนี้
ต้องค่ะเก่งมาก
กำหนดคำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้คะแนนไปเลย
เดี๋ยวจะกดเช็คชื่อเรื่อยๆนะครับ
ต่อไป
เวลามีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับ
รัชยาค่ะ
ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้จดนะครับ
ได้ไหมคะ
อยากจะแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อน ดูไปพร้อมๆกับการทำแบบฝึกหัด
ได้นะคะคุณรัชยาช่วยอ่าน
ที่จะได้ทำลงสมุดในวันนี้ก็สามารถ
ให้หน่อยค่ะ
แคปหน้าจอในส่วนของหน้านี้ไว้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเราในวันนี้บ้างนะฮะ
ตอนนี้อ่านออกเสียงได้ไหม พี่โอถูกต้องค่ะโอเค หมายเลขที่อะไรเนาะ
เราไปดูกันเลย
22โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
นี่คืองาน 5 ข้อของเมื่อวานเนาะ เมื่อวานก็ทำกันได้เป็นอย่างดีครับ มาดู 10 ข้อของเราในวันนี้บ้าง
ธารัตน์ค่ะสุธารัตน์เปิดไมค์ได้ไหม
ถ้าเราพร้อมแล้วครับ เรามาเริ่มเขียนกันเลย ให้
นะ สุธารัตน์ลี
เห็นสัก 4-5 ข้อแรกก่อนนะครับ เด็กๆต้องสังเกตคำที่ครูเต๊ะ
2 1 ข้าม
ใส่สีแดงและขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ
ต่อไปบัวเนียนค่ะอยู่ไหม
คำนี้แหละที่เราจะต้องมาเติมว่าเราจะใส่คำไหนดี จะเป็น I you we they he she it หรือว่าจะเป็น
3 2 1ข้ามนะคะ
I เอ้ย เป็น you เป็น me เป็น us เป็น them นะครับ
ต่อไป นัก สะ
เราต้องดูที่คำสีแดงๆนี้ครับ
นัทพร
สีแดงๆนี้จะพาเราไปสู่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ชื่อถูกปะ
เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนลงมาเนาะ
เพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวข้อไหนใครทำได้นะครับ เดี๋ยวจะ
ข้ามก่อนไหมจะข้าม
ลองให้ตอบกันเข้ามานะครับเดี๋ยวคุณเต้จะคอยอธิบายให้นะครับ
ก่อนนะ ไปนัทภูมิ
วันนี้มากันเยอะคึกคักคึกคะนองมากๆเลยนะครับ ประมาณ
นี้ตอบได้แน่นอนนัทภูมิคำถามว่าอะไรคะ
31 คนนะครับ
ถูกต้องค่ะซูกะนะคะ
ให้เวลาถึง
ใครที่เป็น
8:43 เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับเดี๋ยว 5ข้อนี้จะ
UK ก็ลงชัดหน่อยแล้วกันนะจะได้แบบคล่องๆนะคะ
ช่วยเฉลยนะครับ
เขียนเลยเหรอครู
เขียนลงสมุดได้เลยครับ ต่อจากงานเมื่อวานเป็น A3 ภาคต่อเลยไม่ต้องขึ้น A4 นะครับ
พรวันค่ะ พรวันช่วยอ่านอันนี้ให้ครู เปิดไมค์ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้พิมพ์มา อีกนิดนึงจะถูกลูก ถูกอ่ะถูกแล้วถูกอ่ะถูกแล้วคำสุดท้าย ไอออกเสียงเป็นสระอีเป็น อี โอเคดีมากค่ะทักพรวันนะคะ คะแนนให้ทักพรวัน ถูกไหมอ่ะอ่านชื่อว่าทักพรวันหรือว่าทักสพรวัน ทักสพรวันโอเค <laughs> ต่อไปธนโชติค่ะธนโชติ อยู่ไหมคะธนโชติ อยู่นะคะธนโชติช่วยอ่านคำนี้ให้ครูหน่อย
เอาละครับ
อ่านว่าอะไร
5 ข้อนี้โอ้มีใครทำได้มั้งครับเลื่อนมาให้เป็น 6 ข้อแล้ว
ใช่ค่ะถูกต้องโอซากะนะคะโอซากะ โอซากะโอเค ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน
อ้าวมีเพื่อนเข้ามาใหม่นะครับ ไหนเขาคือใคร
ธนโชติ เลขที่8เนาะ
โอ้โห วันนี้
โอเค
เยอะขนาดนี้น่าขึ้นเรื่องใหม่มากเลยนะ <laughs> แต่เรามาทวนเรื่องเก่าให้แม่นกันก่อนนะครับ
วาง
อันนี้เนี่ยเอามาจาก แบบฝึกหัดที่อยู่ใน Google Form นะครับ
วันนี้ค่ะ
ของเพื่อนๆ
ตัวที่ นะคะตัว
ที่เรียนรายวิชาเดียวกันกับเราครับ
ภาษา
ภาษาอังกฤษม .1 เดี๋ยวว่า
นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ
เราเอามาใส่ใน
ที่นะคะ
แบบ
H
ในสมุดก่อนนะครับ เดี๋ยว Google Form เดี๋ยวจะเพิ่มข้อใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวส่งให้ในทีหลังทำกันเล่นๆได้นะครับ
ทีนี้ หน้า ตัวที่สองตัวที่สาม
อาจจะมาเป็นการรวมเนื้อหาเนาะ
จะลงด้วย e
ทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่อง
i
verb to be เนาะเป็นเรื่องของ
ออกเสียงว่า
grammar ในบทที่ 1 นะครับ
อีหรือชินะคะ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่
และ ตัวที่สาม
ข้อ 1 กันเลยดีกว่าครับ
เสียงด้วย
ข้อ 1 มันเริ่มต้นมาด้วยประโยคคำถามว่า where is your dog
แต่ไม่ออกเป็นสระอุนะคะ
หมาของคุณอยู่ไหน
ออกเสียงเป็น
I can't see ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคำที่หายไปครับ
ค่ะ ตัวที่สาม
dog แปลว่าอะไรครับ dog
ว่า ซึ
สุนัขครับ
สุนัขหมานั่นเอง I can't see ข้อนี้ขอถามหน่อยว่า dog มีกี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวพอไม่ได้เติม s เนาะดังนั้นคำที่หายไป ถ้าเป็นสัตว์หรือสิ่งของเนี่ย เราจะใช้คำว่าอะไรดีครับคำสรรพนามที่หายไป
It ครับ
It เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ การจะใส่คำสรรพนามให้ถูกต้องนะครับ การจะใส่คำสรรพนามให้ถูกต้องเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าคำที่โจทย์กำหนดมาเนี่ย มันเติม s หรือเปล่านะครับ ถ้าข้อนี้ dog เติม s นะ เราต้องเปลี่ยน it เป็น them ที่แปลว่าพวกมันทันทีนะครับ ข้อที่2ครับสำหรับ เด็กๆนะครับ ให้ดูข้อที่2ข้อที่2กับข้อที่1เนี่ย มีความคล้ายกันในหลายๆอย่าง ข้อที่1เนี่ย เป็นหมาตัวเดียว เป็นสุนัขตัวเดียวเนาะ ข้อที่2 car car เป็นรถ ข้อที่1เป็นสัตว์ ข้อที่2 car เป็นสิ่งของ ดังนั้นคำที่หายไปนะคำตอบของเราเนี่ย เป็นคำว่าอะไรดีครับ
It ครับ
เป็นคำว่า it นะครับ ตรงนี้เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วย เพราะว่าขึ้นประโยคใหม่ ข้อที่2เขาบอกว่า this is my car นี่คือรถของฉัน It is red it แปลว่ามันเนาะ มันมีสีแดง เราใช้คำว่า it แทนคำว่า car นะครับ เพราะว่า it เนี่ยแปลว่ามัน เพราะว่ารถก็เป็นสิ่งของด้วย และรถก็เป็น car ที่มีคันเดียว ข้อที่3 เปิดให้ก่อน เจนนี่ เจนนี่เป็นชื่อคน เจนนี่ is beautiful เจนนี่เป็นคนสวย นะครับ นี่คือประโยคแรก ให้สังเกตคำว่าเจนนี่เนาะ เราต้องตีความให้ออกนะครับว่าเจนนี่เป็นชื่อคน ทีนี้เราต้องดูด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ประโยคต่อมาบอกว่า I think I have seen ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด before ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเธอมาก่อน ข้อที่3ครับ ข้อที่3คำที่หายไปเนี่ย คำที่หายไปเนี่ย มันคือคำที่มาแทนคำว่าชื่อคนว่าเจนนี่ แต่ทีเนี้ยคำตรงนี้จะเป็นคำไหนดีระหว่าง she หรือ her ครับ
กูอยากถามไอ้สัตว์
มันอยู่ห้องเดียวกับกูใช่ไหม
เมื่อวานกูลงทุนเปียกเพราะผอเว้ย เพราะอะไรรู้ไหม
ชี
โทรศัพท์ให้ผอ
ธนงศักดิ์บอกอะไรผอ.ผอ.นะ
ต่อไปค่ะ
ทีนี้เรามาดูข้อที่3ครับเจนนี่ข้อนี้เนี่ยเจนนี่เป็นชื่อคนผู้หญิงเนาะเรามาลองเติมมันที่คำว่าเราจะใช้คำไหนดีระหว่าง
ธีรพัฒน์
she กับ her ครับ
อ่าน ดีได้นะคะธีรพัฒน์
ชีครับ
she ข้อนี้นะเฉลยนะเป็นเปิดให้ก่อนจริงๆข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ her ครับ
ได้ค่ะได้ต่อมาคือ
เพราะว่ามันเป็นกรรม ที่ถูกกระทำโดยคำว่า have seen แปลว่าเคยเห็น
ถู กต้องค่ะ
เพราะว่าสังเกตให้ดีถ้ามันเป็นคำขึ้นประโยคเนี่ยมันต้องเป็น she แต่อันนี้มันเป็นคำที่เป็นกรรมที่บอกว่าฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเธอมาก่อน
ต่อไปค่ะ นัทชัด
เลยต้องเป็น her นะครับเป็นกรรมถูกกระทำ ข้อนี้เขียนวงเล็บไปข้างหลังได้ครับ
นัทสอนช่วยอ่านตัวนี้หน่อยค่ะออกเสียงว่าอะไร
เป็นกรรมไหนมีคนกระดึ้งขึ้นมานะฮะ
คะถูกต้องค่ะ
กรวิทย์โคบุญนะครับ
นัทสอน
ครูครับ อันนี้ให้จดใช่ไหมครับ วันนี้งานที่เท่าไหร่อะครู
อันนี้งาน A3 ครับต่อจากเมื่อวานเลยวันนี้จะมีแบบฝึกหัด 10 ข้อครับจดตรงนี้ต่อจากเมื่อวานได้เลยถ้ากลัวไม่ทันก็แคปไว้ก่อนได้
เรียนวันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าเรียกตาม
เดี๋ยวครูจะค่อยๆเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ
ได้ ต่อไปปานฉัตรทองปาน
มี 10 ข้อครับวันนี้
ครูออกเสียงชื่อถูกไหม
ต่อไปครับต่อไป
ปานฉัตร
ข้อที่4ครับ
พอไหม
I love flower เด็กๆครับ flower แปลว่าอะไร
ปานฉัตรตัวนี้
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ถูกต้องข้อ4ครับมีดอกไม้กี่ดอก
หลายดอก
หลายดอก
เราเห็นตัว S อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเลยรู้ว่ามีหลายดอกดังนั้นให้ไปดูในตาราง ที่เราเขียนไปเมื่อวานข้อนี้
ตัว E ค่ะ
จะเป็น they หรือเป็น them ดี เพราะว่าประโยคที่เราได้มาคือคำว่าฉันชอบดอกไม้ คำที่หายไปอยากได้คำว่าพวกมันนะพวกมันมีสี
เดม เดมค่ะ
วรหา
สวยข้อนี้ต้องดูให้ออกว่าเป็นประธานหรือเป็นกรรม
เทถูกต้องค่ะ
ข้อนี้
อีก
เน้นให้ว่าเป็นประธาน
หรือว่าต้นไหน หรือไม่มีอะไรยกไว้เฉยๆปานฉัตรเลขที่28เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไป เป็น ปาริดาปาริตา ปาริตานะคะ ช่วยอ่านตัวนี้ให้หน่อยค่ะ ตัวนี้ออกเสียง
ข้อที่4ครับเป็นประธานเนาะดอกไม้มีหลายดอกต้องเป็นพวกมันหรือพวก
ต้องค่ะ
คงต้องเป็นพวกมันแล้วแหละถูกต้องข้อนี้คำที่หายไปคือคำว่าอะไรดีครับ they หรือ them ดีใครว่า they ใครว่า them
ปัญญา
เดครับ เพราะเป็นประธาน
ถูกต้องครับข้อนี้ they they are beautiful พวกมันมีสีสวยข้อนี้ถ้าใส่เป็น them ปุ๊บผิดทันที them are beautiful ไม่มีนะมีแต่ they are เนาะ โอเคครับ มากันที่ข้อ 5 แล้ว เฮ้ย ข้อ 5 น่าสนใจ น่าสนใจในหลาย ๆ ประเด็น อย่างที่ครูเต้บอกไปเมื่อวานนี้ให้สังเกตคำว่า I ถ้ามีชื่อคนอื่นบวกกับ I แสดงว่ามีคนอื่นบวกกับฉัน คนอื่นบวกกับฉัน บวกกันจะกลายเป็นคำว่าเราครับ คำว่าเราเนี่ยจะมีคำว่า I อยู่ในนั้นด้วย ข้อ 5 บอกว่า Ann and I Ann และฉันเนี่ย can do our homework ไม่สามารถทำการบ้านของพวกเราได้ Can you help ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณสามารถช่วยพวกเราได้ไหม ข้อนี้ Can you help คำที่หายไปคือคำไหนดีเนาะลองตอบกันมานะครับ ผิดไม่เป็นไร เรื่องนี้ค่อนข้างยากนิดนึง ข้อนี้วงเล็บไว้ก่อนว่า กรรมเราเคยได้ยินคำว่า
อาร์ต
help me help me help me please แปลว่าอะไร ช่วยฉัน ช่วยฉันด้วยใช่ไหม help me อันเนี้ย can you help ก็ต้องเป็นมีเพื่อนตอบมาแล้วเมื่อกี้ว่า us นะครับ แปลว่าช่วยพวกเราได้ไหม can you help us นะครับตอนนี้มาถึงข้อ 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จข้อ 6 เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนลงมาดูข้อ 7 8 9 10 บ้างนะครับ ตอนนี้มีใครยังไม่เสร็จข้อ 1 ไหมครับ
ถึงข้อสองเองครู
โอเค เดี๋ยว เห็นเพิ่งมาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาให้นิดนึง ตอนนี้เห็นถึงข้อ 7 แล้วนะครับ ข้อ 6 บอกว่า ข้อ 6 สถานการณ์ประมาณว่าเราเอาเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำ และแนะนำให้บอกว่า This is Nick สวัสดีทุกคน นี่เพื่อนใหม่ของฉันเองชื่อ Nick I met met คำนี้แปลว่าพบเจอ พบเจอมาแล้ว ฉันได้พบเจอนิกเนี่ย ที่งานปาร์ตี้ ทีนี้เราจะเอาคำไหนมาใส่ในช่องนี้ดีครับ นิก เราต้องดูให้ออกว่านิกเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย นิกมีกี่คน และนิกเป็นกรรมหรือเป็นประธานในข้อ 6 ครับ ลองตอบกันมาดูนะครับ ใครไม่สะดวกตอบนะครับ พิมพ์คำตอบมาในช่องแชทก็ได้เหมือนกัน
Him.
มีเพื่อนตอบมาครับว่า him เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ I met him แปลว่าฉันไปเจอเขาเนาะฉันเจอเขา เขาก็คือนิกนั่นเองที่ปาร์ตี้
ใช่ไหม อ่านรวมกัน
นะครับ นี่ก็คือความหมายของข้อที่ 6 นั่นเองนะครับ นี่ ตอนนี้เรามาที่ข้อที่ 7 แล้ว โอ้โห ข้อที่ 7 นะครับ
เทกับ
ข้อที่ 7 นะครับ ให้สังเกตเป็นชื่อคนสองคน ชื่อจิมกับบิล Jim and Bill are talkative Jim and Bill เนี่ย โอ้โห เป็นคนที่พูดมากพูดเยอะมาก but Jackson แต่ Jackson เนี่ย always listen to คำที่หายไปเนาะ ก็จะแปลได้ว่า Jim and Bill เป็นคนที่พูดมากพูดเยอะ แต่แจ็คสันเนี่ยก็ยังคงฟังพวกเขาอยู่ ฟังพวกเขา ข้อที่ 7 ดูให้ออกนะว่าคำที่เติมในช่องนี้เนี่ย มันต้องเป็นกรรมหรือเป็นประธานของคำว่า Jim and Bill เอง
เดน
เก่งมากๆเลยนะครับ คำที่หายไปคือคำว่า them นะครับ เพราะว่าเป็นพวกเขาเนาะ เราจะสังเกตได้ว่าเหมือนประธานของครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นของคำเป็นคำว่าแจ็คสันเนาะ แจ็คสันเนี่ยฟังพวกเขาพูดอยู่ตลอดเวลาเลย โดยคำว่าพวกเขาก็เป็นคำว่า them นะครับ ข้อนี้เป็นกรรม ข้อที่ 2 มีใครยังไม่เสร็จไหมจะเลื่อนลงมาบทบังนะครับ ตอนนี้ถึงข้อ 8 แล้วนะครับ ข้อที่ 8 ครับ เหมือนกับข้อที่ 7 เลยในหลาย ๆ รูปแบบ ข้อที่ 7 เป็นคนชื่อจิมกับบิล ข้อที่ 8 เป็นคนชื่อเฮเลนากับคนชื่อทอมสันเฮเลนา and ทอมสัน are in the same class เฮเลนา and ทอมสันเนี่ยอยู่ในห้องเรียนห้องเดียวกัน ข้อนี้เหมือนข้อไหนนะที่เราทำเมื่อวานเลยคล้ายๆกันนะครับแต่ข้อนี้เป็นชื่อคนสองคน โดยที่ไม่มีคำว่า I ข้อนี้คล้ายๆกับข้อ 7 ครับ แต่คำตอบแตกต่างกัน ข้อนี้ใครอยากจะตอบนะครับ พูดขึ้นมาได้หรือว่าจะพิมพ์มาในช่องแชทก็ได้เหมือนกัน
วี
We ถ้าเป็น we เนาะ ข้อนี้บอกก่อนว่าขอบคุณที่ช่วยตอบคำถามมานะครับ แต่คำว่า we ยังไม่ใช่เนาะ ถ้าตอบ we เนี่ยจะต้องมีคำว่า I อยู่ในไอ้คำสีแดงๆด้วย อันนี้เป็นชื่อคนสองคนที่ไม่มีฉันอยู่ข้างในนะครับอ่ะให้ตอบอีกรอบหนึ่งนะครับ
อัด
Us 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 ก็เหมือนกับ we นะ us ต้องมีคำว่า I อยู่ด้วย แต่อันเนี้ยเป็นชื่อคนสองคนที่ไม่มีฉันอยู่ข้างใน ฉันไม่เกี่ยว
They ครับ
Them ครับ
เป็น they หรือเป็น them ดีข้อนี้ บอกเลยว่าคำตอบที่ถูกต้องไม่
They
they ก็ them ทีนี้ต้องดูให้ออกว่าคำที่หายไปเนี่ยเป็นประธานหรือเป็นกรรม พวกเขาเป็นเพื่อนกัน they หรือ them ดีครับ เฉลยนะ
เดม
เลย They ครับ ข้อนี้ตอบ they เนาะเพราะว่าเป็นประธานพวกเขาเป็นเพื่อนกันเนาะไม่ได้ถูกกระทำ
ก็ ตัวนี้แล้วก็
แตกต่างจากข้อ7เนี่ยข้อ7ถูกกระทำโดยการฟังนะครับฟัง
ตัว
listen to แปลว่าฟังฟังพวกเขาพูดแต่ข้อ8เนี่ยเป็นประธานข้อ3เลื่อนลงมาบังแล้วนะ
ทีนี้
ใครไม่ทันเดี๋ยวแคปให้ดูอีกรอบนึงได้
วรรคต่อไป
ให้เห็นถึงข้อ 10เลยแล้วกัน
เป็นวรรค เรียกว่าวรรคนะนะคะเรียกว่าวรรคนะ ใช้ตัว n ในการแทน ใช้ตัว n ในการแทน n น่าจะแทนด้วยตัวอะไร
ข้อที่9 ครับ
แทนตัวอะไร
ข้อที่9นี่คล้ายๆกับข้อที่ 1
ต้องค่ะนอนหนูเก่งมาก
เหมือนกันในหลายๆรูปแบบแต่ว่าข้อที่ 9เนี่ย
วรรคนะ แทนด้วยนอนหนูนะคะ
มันไม่ใช่หมา
N A
เหมือนข้อที่1เนาะข้อที่9เขาบอกว่า
A
where is David
N นะคะ
David เป็นชื่อคนครับ
N N
ผู้หญิงหรือผู้ชายดี
นุ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายถูกต้องทีนี้
นุ
does anyone see
N O โนโอเคดีมากนะ
เห็นเขาบ้างไหม Where is David David อยู่ไหน
นะ
Does anyone see him เอ้ยเฉลยซะงั้นเลย
นี้
มีใครเห็นเขาไหมข้อนี้คำที่หายไปครับ ให้ลองเลือกดูจะเป็น he หรือเป็นคำว่า him ดีนะครับลองเลือกตอบดูข้อนี้มาเป็นช้อยให้เลือกเลยนะครับ
ฮิมครับ
เป็นคำว่า him เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ผมอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ
ข้อ10นะครับ ข้อ10เมื่อกี้มีเด็กคนนึงนะครับตอบมาได้อย่างเกือบถูกแล้วทีนี้เอาคำตอบที่เราไปตอบ
ต้องค่ะมาก อาทิตย์ มีอะไรนะ
ข้อ8เนี่ยลองมาตอบข้อ10ดูอย่างที่คุณเต้บอกไปคำว่าพวกเราเนี่ย
พยายามเมื่อกี้ พยายามยกมือนะคะ
ในประโยคเนี่ยมันจะมีคำว่า I ซ่อนอยู่ด้วยอย่างข้อ10มีคำว่า I ซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่คำว่า I ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ
เราพร้อมไหมคะ
my brother and I
พร้อมไหมคะ
พี่ชายของฉัน and I และฉันเนี่ย
อาทิตย์ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไร
are at home นะครับอยู่กันที่บ้าน พวกเราเนี่ย ชอบดูหนังด้วยกันคำนี้คำที่หายไปคือพวกเรา คำว่าพวกเราคือคำว่าอะไรดีครับในข้อ10
วีครับ
we โอ้โหข้อนี้ตอบถูกต้องและหล่อเลยทีเดียวนะครับ we แปลว่าพวกเราเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ We enjoy watching movie พวกเราเนี่ยชอบดูหนังมีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับ
มีวัดขึ้นหรือยังอ่ะคุณได้ยิน
สวัสดีครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเกือบ9 โมงนะครับโอ้โห
เสียงแบบ เหมือนลมเข้านะคะ อ่ะ ถ้าเกิด พูดไม่ได้ให้พิมพ์มานะคะ เดี๋ยวครูจะข้ามไปก่อนละกันนะคะข้ามวิวัฒน์ไปก่อน เอาวงสะท้อนค่ะวงสะท้อน เสียงนะคะวงสะท้อน 1 2 3 4ยังอยู่ข้ามนะคะต่อไปวลิพลค่ะอยู่
นี่ก็คืองาน 10 ข้อของเราในวันนี้นะครับ
วลิพลช่วยอ่านชื่อให้หน่อย
เดี๋ยวถ้า
หรือว่าอะไรคะ
เราเรียนเรื่อง verb to be ในสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามา
เนะ ต้องค่ะ
เดี๋ยวคุณเต้จะทำ Google Form เนาะเป็น
คือ เลขที่
ข้อสอบที่รวมเรื่อง
14 โอเคมานะคะวิวัฒน์ค่ะ
เนี้ย เรื่ อง
เรา
pronoun subject pronoun and object pronoun บวกกับเรื่อง
อยู่ด้วยเนาะ
verb to be นะครับ อัดเป็นข้อสอบ เนื้อหาของ grammar บทที่1เนี่ย ให้เราลองทำกันดูเล่นๆเนาะ
วีรพัฒน์ว่าไงลูก
นี่ก็คืองาน 10 ข้อของเราในวันนี้ โอ้โห หลายคนทำกันได้ หลายคนทำกันเสร็จแล้ว โอ้โห วันนี้ มากันเกือบ 40 คนเลยนะฮะ
ต่อไป วิมล
ดีใจมากๆเลยนะฮะ
พร อยู่ไหม
34 คนเลยขาดแค่ 10 คนเองอ่ะ โอ้โห เยอะเป็นพิเศษเลย ตอนแรกไม่คิดว่า คาบเรียนแรกจะมากันเยอะขนาดนี้นะเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยได้ขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกในสัปดาห์หน้าไหนดูสิครับว่าเป็นวันไหน
เนะถูกต้องค่ะดีมากนะคะโอเค
สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันวันจันทร์วันจันทร์คาบแรกอีกเหมือนกัน เดี๋ยววันจันทร์คาบแรกน่าจะขึ้นเรื่อง verb to be นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ตื่นมาเรียนพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวครูเต้จะแอบปลุกตอนประมาณ 8 โมงนะครับ เดี๋ยวจะทักไปบอกว่าตื่นได้แล้วนะ เดี๋ยว 8 โมงครึ่งเจอกันนะครับ โอ้วันนี้งานไม่เยอะเนาะ ถือว่าเป็นงานต่อจากเมื่อวานเลย อ่ะ วันนี้ใครทำเสร็จแล้วบ้างนะครับ
สัญญาอยู่
ผมครับ
โอ้เก่งมากๆเลย เดี๋ยวคุณเต้อยู่ด้วยอีกสักประมาณ 5 นาทีเนาะ ใครเสร็จแล้วก็สามารถ
3 2 1
กดออกได้นะครับ
คุณ
เก็บงานนี้ไว้ให้ดีเนาะ เดี๋ยวคุณเต้ สร้างเรียกเก็บอาจจะเก็บพร้อมกับงาน A4 นะครับ
3 2 ต่อมานันทพรอยู่ไหม
เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวคุณเต้ ไปส่งให้ในกลุ่มไลน์ทีนึงนะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ให้นะครับ
อ่าน
ครับ โอครับยกมือมีอะไรครับ
สัญญา อ่าน ให้หน่อยของสัญญา
ส่งเลยไหมครับ
ส่งเลยไหมครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
สัญญายกมือว่าไงคะ ถ้าเกิด เปิดมาไม่ได้ให้พิมพ์มา
ไม่แน่เราอาจจะไปส่งนู่นที่โรงเรียนทีเดียวเลยก็ได้ เพราะว่าลองให้ส่งงานในไลน์แล้วครูตาลายมากเลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สร้างอัลบั้มใหม่กันเต็มไปหมดเลยครูตรวจไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ
โอเคคำนี้ให้สัญญา
เดี๋ยวเราไปเจอที่โรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวครูได้เปิดคอมแล้วเอาสมุดมาให้ดูเดี๋ยวก็ใส่คะแนนอะไรเงี้ย อาจจะง่ายกว่าเนาะภาวนาให้สถานการณ์เนี่ย
กลับมาที่
ไม่แย่ไปกว่านี้ให้เราได้ไปเจอที่โรงเรียนได้นะครับ
พรช่วยอ่าน
สวดนะโมไล่โควิดครับ
<laughs> เออ นั่นแหละ โอเคนะครับ ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวครูเต้แคปให้ดูในกลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวเรียนในวิชาต่อไปนะครับ วันนี้ มากันเยอะ ไม่รู้ว่าเยอะทำลายสถิติหรือเปล่าเลยนะครับสำหรับ 1/14 นะครับ ขอบคุณมากครับ เกือบ 40 คนนะครับ วันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวกด stop